สวัสดีชาว YouTube สวัสดีชาว Facebook ทุกท่านนะครับ ก็ในส่วนของคลิปวิดีโอคลิปนี้อยู่กับช่างใจเหมือนเช่นเคยนะ วันนี้ช่างใจมีโอกาสได้ซ่อม Yamaha Mio นะ อาการก็คือว่าเนี่ยครับ มันหมุน จานไฟเนี่ย หมุนไปข้างหน้าก็ไม่ไป ถอยหลังก็ไม่ได้ อาการประมาณว่ามีปัญหาที่กลไกภายในห้องเผาไหม้ ก่อนก่อนที่จะทำการซ่อมนะเดี๋ยวผมจะมาตอบคำถามตอบคอมเมนต์ที่เพื่อนๆเคยถามผม แต่ผมก็ไม่มีโอกาสได้ตอบสักที วันนี้มีโอกาสได้ซ่อมรถที่มีปัญหาเรื่องนี้ก็เลยถือโอกาสจะทำเป็นคลิปสั้นๆเล่าให้ฟังเป็นแนวทางไปด้วยกันเลย คือว่าคอมเมนต์เนี่ยถามมาว่ารถจักรยานยนต์จักรยานยนต์ Yamaha Mio เนี่ยทำไมมันชอบตด หรือชอบจาม บางคนเรียกจามเรียกตดนะครับ พบบ่อยมากกับตระกูล มีโอฟีโน่หรือว่านูโว บางคนเรียกตด บางคนเรียกจามนะ ซึ่งปัญหานี้สามารถแก้แก้ไขได้ครับ แต่ว่าเราจะมาดูต้นตอสาเหตุของปัญหาว่ามันเกิดจากอะไรนะ รถตระกูล Yamaha Mio ฟีโน่ นูโว เนี่ยมันจะมีกลไกบำบัดไอเสียนะบำบัดไอเสีย ซึ่งมันเชื่อมต่อกันระหว่างตัวเจ้าตัวกลไกเนี่ยกับกรองอากาศ อีกด้านหนึ่งก็จะเชื่อมต่อมายังฝาสูบ เชื่อมต่อมายังบริเวณนี้นะ โดยท่อตัวเนี้ยมันจะส่งถึงทางออกของไอเสียหรือว่าท่อไอเสียนั่นเอง คือแทนที่เขาจะเอาไอเสียออกทางเดียวนะ ออกทางท่อไอเสียทางเดียว เขากลับปล่อยให้ไอเสียวิ่งขึ้นมาทางนี้ได้ด้วย วิ่งขึ้นมาทางนี้ได้ด้วยครับ แล้วก็เข้าไปอยู่ในกลไกบำบัดไอเสีย ในกลไกบำบัดไอเสียเนี่ยมันจะมีลิ้นลิ้นลิ้นกันกลับนะครับ หรือว่าลิ้นกันย้อนเนี่ย คือมันยอมให้ไอเสียผ่านเข้าไปหามันได้ แล้วก็ออกไปยังกรองอากาศได้ แต่แต่มันจะไม่ยอมให้อากาศจากหม้อกรองอากาศเนี่ยวิ่งย้อนกลับมามาทางนี้ นี่คือนี่คือกลไกที่มันทำงานถูกต้องปกติ แต่เมื่อเราใช้งานไปนานๆนะครับคำว่าไอเสีย ไอเสียที่มันไหลออกมาจากทางนี้มันก็ย่อมพาพวกขี้เขม่าออกมาด้วย ทีนี้พอไปทำงานทำงานถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ย ขี้เขม่าเนี่ยมันจะไปเกาะกับลิ้นกันกลับหรือว่าลิ้นกันย้อน พอมันไปเกาะกับอุปกรณ์ ลิ้นกันกลับหรือลิ้นกันย้อนเนี่ยมันจะทำให้ ลิ้นกันกลับเราเปิดครับเปิด เปิดแง้มนิดๆไม่ไม่ปิดสนิทนะ เนี่ยพอลิ้นกันย้อน มันเกิดการปิดไม่สนิทเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาขึ้นเลยครับทีนี้มันจะเกิดขึ้นเกิดปัญหาขึ้นเลย แล้วถามว่า มันตดหรือว่ามันจามเนี่ยจามได้อย่างไร มันจะจามที่ท่อไอเสียนะ ก่อนอื่นเลยเราต้องรู้รู้ก่อนว่าครับองค์องค์ประกอบของไฟ องค์ประกอบของไฟเนี่ยมันมีมันมีสามอย่างนะ หนึ่งเลย เชื้อเพลิง สองความร้อน สามออกซิเจน อันที่หนึ่งเชื้อเพลิงเนี่ยเชื้อเพลิงมาจากไหน เชื้อเพลิงมาจาก รถ ที่เป็นระบบคาร์บูเรเตอร์เนี่ยครับ รถที่เป็นระบบคาร์บูเรเตอร์เนี่ย การจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ย มันจะจ่ายเผื่อจ่ายเกินนะส่วนมากจะจ่ายเผื่อจ่ายเกิน ทีนี้มันก็มาตกค้างพอพอมันจ่ายเกินเนี่ยมันก็จะเข้าห้องเผาไหม้แล้วห้องเผาไหม้ก็จะไล่มันออกมา ให้อยู่ในท่อไอเสีย ส่วนความร้อนความร้อนมาจากไหนล่ะครับความร้อนก็เกิดจากการที่มันทำงานสะสมการจุดระเบิดสะสมไปเรื่อยมันก็เกิดมันก็เกิดความร้อนในตัวฝาสูบ ส่งความร้อนจากฝาสูบไปหาท่อไอเสีย ส่วนที่สามนี่ครับออกซิเจนนะครับออกซิเจนตัวตัวนี้คือสำคัญมากเลย โดยปกติทั่วไปเนี่ยถ้าไม่มีไม่มีท่อ บำบัดไอเสียเนี่ย ปัจจัยที่สามมันจะไม่เกิดขึ้นนะครับปัจจัยที่สามมันจะไม่เกิดขึ้น ปัจจัยที่สามมันเกิดขึ้นก็เพราะว่า ลิ้นกันกลับหรือลิ้นกันย้อนเนี่ยแหละครับมันเปิดทางให้ อากาศ ไหลย้อนกลับ เข้ามาล่ะ ผสมรวมกันกับ น้ำมันเชื้อเพลิงผสมรวมกับความร้อนที่เกิดจาก การจุดระเบิด มันไม่มีทางไปครับมันก็วิ่งเข้ามาแล้วก็ออกที่ท่อไอเสีย เมื่อทุกอย่าง อยู่ในเงื่อนไขที่ถูกต้อง จึงเกิดการ จุดระเบิดซ้ำ ที่ท่อไอเสียครับคือทุกอย่างรวมกันสามอย่าง เกิดการจุดระเบิดซ้ำที่ท่อไอเสียก็เลยเกิดการจามหรือการตด นี่ครับคือสาเหตุหลักๆที่ทำให้ยามาฮ่ามีโอหรือว่านูโวฟีโน่เกิดการตด ทีนี้เพื่อป้องกันอาการถ้าเกิดว่ารถเรามันตดมันมันหรือมันจามเนี่ย วิธีง่ายๆเลยนะ ให้เราอุดท่อ ตัวนี้นะใช้อะไรก็ได้ครับอุดให้แข็งแรงหน่อยก็ดีก็เชื่อมมาเลยก็ได้เชื่อมปิดปิดรูเลยก็ได้ ถามว่าเหตุการณ์แบบนี้บริษัทผู้ผลิตรู้ล่วงรู้ล่วงหน้าไหมว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ บริษัทผู้ผลิตรู้ครับ พอรู้จึงเกิดรถ จึงเกิดการผลิตรถจักรยานยนต์ที่จ่ายจ่ายน้ำมันด้วย หัวฉีด แทนคาร์บูเรเตอร์ครับ พอเป็นหัวฉีด เอามาแทนคาร์บูเรเตอร์แล้วก็ปัญหาเรื่องการตดเนี่ยมันก็จะ แทบจะไม่มีเลยนะเพราะมันมี กลไกทางอิเล็กทรอนิกส์มาช่วยประมวลผลในการจุดระเบิด เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังในคลิปต่อๆไปนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้มันจะพอเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆท่าน ขอบคุณที่เสียสละเวลารับชมรับฟัง ขอบคุณครับ